สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ท่านได้เห็นภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับ ตอนเช้า วันนี้ครับเป็นวันที่สองครับที่ใบบุญออกมาชมโลกกว้างครับ ได้มาสู่โลกกว้างนะครับ บรรยากาศดีๆตอนเช้าก็เลยอยากให้ได้มาชมกันครับ ก็อยู่ในที่ไหน นี่ครับเป็นบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆนะครับ อยากให้ เอฟ ซี หลายท่านได้เห็นกันนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เฮ้ย ได้เดินนะครับเนี่ยครับวิ่งเลยครับไม่มีเดินครับรุ่นนี้ครับ ออกจากคอกมาคือจะวิ่งอย่างเดียวครับ ไม่ได้สนใจอะไรนะครับใบบุญถ้าได้ออกมาแล้ว ความสุขของเขาครับดูครับ ดูครับ เป็นการออกกำลังกายตอนเช้าครับสูดอากาศบริสุทธิ์ เล็มยอดหญ้าอ่อนๆนะครับ ที่หลังจากฝนตกนะครับ เราต้องหาฤกษ์หายามในการที่จะออกนะครับดูจากสถานที่ด้วย ดูจากพื้นที่ด้วยว่า เป็นยังไงเวลาจะเอาออกแฉะไหมอะไรไหมประมาณนี้ครับ หลังจากวันก่อนฝนตกวันนี้หญ้าก็กำลังจะแตกขึ้นสีเขียวขึ้นมาครับอยู่นู่น ทำให้เราออกแบบ ดูแล้วช้างก็จะมีอะไรกินนะครับเล็มหญ้าด้วยเล่นได้เล่นได้สนุก ถ้าเราเอาออกช่วงแล้งๆไม่มีหญ้ามันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ในช่วงนี้ได้เดินเที่ยว เนี่ยครับดูครับภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามนะครับ อยู่ในท้องทุ่ง ท้องทุ่งกว้างเลยครับ เป็นอีกภาพหนึ่งที่สวยมากครับข้างหลังมีภูเขา น้องใบบุญก็ ชอบนะครับดูแบบนี้ชอบ เดินพอสมควรครับเดินไกลพอสมควร นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศดีๆครับ ตอนเช้าๆอยากให้แม่ เอฟ ซี หลายท่านได้รับชมกันนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์ภาพน่ารักน่ารักของน้องใบบุญนะครับ ที่อยู่กับแม่กลางทุ่ง ที่แสนจะสวยสดงดงามนะครับดูสิครับ ตุมุตุมิอยู่เลยครับ นะครับภาพสวยสดงดงาม นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะวิ่งอย่างเดียวครับจะไม่เดินนะครับจะวิ่งอย่างเดียว ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่าบรรยากาศตอนเช้าตะวันกำลังขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดันแม่อย่างเดียวครับแรงเยอะ
เอ้า เดี๋ยว ตรงควันเอ๊ะไหม
นะครับเป็นบรรยากาศดีๆตอนเช้าๆครับของน้องใบบุญกับแม่เหมย ตอนนี้เจเหมยก็ออกมาก็ได้ ทำการถ่ายนะครับการถ่ายนี่ไม่ใช่ว่า ถ่ายเพื่ออะไรครับเป็นการถ่ายเพื่อที่จะ เป็นสัญลักษณ์เป็นสถานที่ที่ได้มาอยู่ครับ เพื่อให้มีกลิ่นเพื่อให้ช้างที่อื่นรู้นะครับว่าตอนนี้ ช้าง ของเราหรือเจเหมยเนี่ยได้มาอยู่ตรงนี้และเดินตรงนี้แล้วจะเป็นการถ่ายเป็นสัญลักษณ์นะครับ
โอ้จากเอ๊ะโอ้
เออแก วิชวนก่อนอาจารย์ก่อนก่อนไอ้กลอง ดูครับ เป็นภาพตุมุตุมิที่น่ารักครับ จามกระเตะฮะเปิดเลยเนี่ย
ไม่จ่า
กวาดหน่อย ไปจากเตะเนี่ยประจำมั้ย ไอ้จ่าแบบเนี่ยประจำ กูเท่านั้นไปจ่า ล้อม
แต่ทำไมไหม
จ่าแล้วอาจารย์ ล้อมแล้ว บรรยากาศโดยรอบนะครับตอนเช้าๆก็อยากให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ ว่าน้องใบบุญออกมาชมทุ่งแล้วอาการเป็นยังไงครับวันที่สอง จะสนุกสนานประมาณนี้ครับได้เล่น ได้เดินนะครับ ส่วนเชือกที่คอเราต้องผูกไว้ครับถ้าไม่ผูกเนี่ยเกิดอันตรายได้ครับวิ่งแน่นอนครับ เราต้องป้องกันไว้ก่อนครับก็เลยชี้แจงให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ทราบกันครับ การที่ผูกเชือกคอแล้วไม่ใช่หมายความว่าอะไรครับเราป้องกันอันตราย ให้น้องวิ่งหนีไปไหนครับเดี๋ยวจะวิ่งหนีไป ตามหาไม่เจอครับ ใบบุญ ไม่ใช่ธรรมดานะครับดูครับจูงแม่ครับไม่ใช่แม่จูงลูกครับ เดินจูงแม่ครับลากแม่เดินอย่างเดียวครับ พี่ดำก็มาแล้วครับนู่นครับอยู่ดูข้างหลังครับมาเป็นเพื่อน ถูกใจถูกใจ นี่ครับดีครับดีครับดีครับสายหน้าสายหลังไม่พอใจอยากไปแรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับเป็นการเดินชมทุ่งกว้าง ที่สวยงามประทับใจตอนเช้าครับ ใบบุญก็ดื้อซะจริงๆครับดื้อซะเหลือเกินครับเดินชมทุ่งตอนเช้าเนี่ย จะไปอย่างเดียวครับไม่รู้จะไปไหนครับ ลากแม่อย่างเดียวครับ วันนี้ก็ฝากนะครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆครับวันศุกร์นะครับฝาก ชมการไลฟ์สดของผมเลยครับวันนี้ก็ฝากแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านด้วยจะมีการไลฟ์สดเพื่อน้องการะเกดนะครับ วันนี้เราจะไลฟ์สดกันนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อที่จะ ได้เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับถ้าว่างก็มาทักทายกันได้ วันนี้ประมาณ สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับมีการไลฟ์สด เพื่อช้าง เพื่อช้างตกงานเพื่อน้องการะเกดครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ วันนี้คลิปน่ารักน่ารักของเราก็ กำลังดำเนินการต่อไปอยากให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับภาพน่ารักน่ารักเหล่านี้ บนทุ่งกว้างนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยช่วงนี้ นี่ครับจะวิ่งอย่างเดียวครับใบบุญ ใบบุญ ใบบุญใบบุญ ใบบุญ ใบบุญ ไม่พอใจครับดึงเชือกอย่างเดียวครับ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยครับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่านมีความสุขมากๆแล้วก็ อย่าลืมชมชมคลิปกันครับวันนี้หรือ ฝากชมไลฟ์สดนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วย สวัสดีครับ